เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ verse piece ที่เห็น lag ๆในคลิปไม่ใช่อะไรนี่ครับผมได้ทำการตีมอนไปประมาณ 200 ตัวนะทุกคนค่อนข้างที่จะ lag แบบมากๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาทำในส่วนของ Evil Eye กันนะครับผมซึ่งก่อนที่ไปคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ถ้าคลิปนี้ถึง 150 ไลค์ครับเดี๋ยวผมจะแจกในส่วนของไอเทมในการทำเจ้า Evil Eye นะ เพราะว่าผมตีไปแล้วเนี่ยได้มาค่อนข้างที่จะเยอะแบบมากๆเลยนะครับผมอ่ะส่วนวิธีการทำก็สามารถย้อนไปดูในส่วนของคลิปสรุปอัปเดตกันได้นะ ก่อนที่เราจะไปค้าครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของร้านค้าแต้มที่เราไม่ได้โชว์ในคลิปก่อนนะครับผมมันก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะ เจ้าร้านค้าแต้มตัวนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันจะขายถุยมันจะขายในส่วนของ Material ทุกอย่างที่อยู่ในเกมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Babylon Key อย่างนี้หรือว่า Spell Scroll ที่ drop ยากๆจากการตีฟรีเลนนะ หรือจะเป็น President Gun เจ้าตัวนี้เอาไว้ทำอะไรอะ่ะ นั่นน่ะสิทุกคนเจ้า President Gun นี่ผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร น่าจะทำ D4C หรือเปล่าแต่ D4C มันต้องใช้ President Gun ด้วยเหรอวะ ฉะนั้นใครที่ไม่มีของนะครับผมก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะ น่าจะรีทุกๆ 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปขับตัวละครเจ้า Evil Eye กัน ซึ่งหลังจากที่ผมตีมอนไปประมาณกี่ร้อยตัววะทุกคน 27,800 ตัว ไอมอนที่เราตีไปอ่ะ ก็น่าจะประมาณ 280ไหมนะครับ ก็ได้ในส่วนของ Third Eye ครับ Third Eye ได้มา 52 อันโห drop น้อยมากเลยอะแล้วก็ในส่วนของ Curse Ball ครับ เราได้มา36 อัน โอ้ตีไป 200 กว่าตัวเพื่อนได้มา 36 อันเองโอ้ยคีโม แล้วก็ relic ของ Third Eye เนี่ย เราไม่ได้มาเลยนะ 0.1% drop ยากมากๆครับ ที่ผมไม่ใช้น้ำยา เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาให้ดูครับ drop Drop potion แม่ง 10 วินาทีอะ10 วินาทีสำหรับ drop potion บ้าหรือเปล่า ใครมันจะไปตีทัน ถ้าตีทันก็ drop แค่ตัวเดียวเท่านั้นน่ะ แล้วก็ luck potion ครับทุกคน luck potion นี่ก็แค่ 1 นาทีเอง โอ้โห ใครมันจะไปใช้แค่นี้ 5 นาที 10 นาทีเนี่ย <laughs> มันใช้ไม่ทันหรอกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของนิสัยเจ้าตัวนี้กัน เอ้ย พลังของ Evil Eye กัน ผมก็จะใส่เป็นในส่วนของ นิสัย Third Eye ด้วยนะครับผมอย่าลืมใส่นิสัย Third Eye ด้วย กดใส่ไปฮึบอ้าว ตอนนี้เราก็ได้เจ้า Evil Eye มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill เจ้า Evil Eye กันครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage กันนะ เดี๋ยวผมโชว์ stat ให้ดู stat ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ไอ stat ของ D เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือเปล่า เพราะว่าผมอัพไป SS หลายอันมากเลยนะ แต่มันก็ไม่รีกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่ข้อมูลหายไปอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราต้องทำยังไงนะ ในส่วนของการโจมตีแบบปกติครับ อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำซีฮาคิมาเลยเนาะ ฮึบ damage อยู่ที่3ล้าน5นะ การโจมตีฮิตแรก ว้าว การโจมตีแบบปกติครับ จากการ์ตูนเรื่องดันดันเนาะไม่เคยดูสักกระตอนหนึ่งเลย สวยไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าสวยปะ แล้วก็ skill ตัวแรกครับ ตัว Z โอ้ย 17 ล้าน damage ครับ skill ตัว X 20 ล้าน damage skill ตัว C ฮะ อันนี้น่าจะเป็น skill อมตะนะ เพราะว่าในส่วนของการลองตีมอนดูมันจะตีไม่เข้าในช่วงระยะเวลาอันหนึ่งนี่ครับผม skill ตัว C น่าจะเป็น skill ตัวอมตะ แล้วก็ตัว V ครับ ว้า 25 ล้าน damage เบาจังเลยอะ่ะ เอ๊ะ หรือว่าผมอัพผิดวะ <laughs> เนี่ยผมมาอัพในส่วนของ Special มันไม่ใช่ Special เหรอ ขออนุญาตที่จะอัพอย่างนี้ อัพอย่างนี้ แล้วก็ดู damage ใหม่อีกหนึ่งรอบครับ เออว่ะ ก็อัพถูกแล้วนี่ แต่ทำไม damage มันค่อนข้างที่จะเบาจังเลยอะ่ะ คือแบบถ้าใช้จริงๆ ไปใช้โกโจไหมเพราะโกโจมีในส่วนของการหยุดเวลาแล้วก็การที่เป็นอมตะทุกคน โอ้ อะไรเนี่ย Evil Eye คือรู้สึกว่ามันเป็น skill ที่ไม่เห็นจะเก่งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ skill ตัว C กับเจ้าตัวนี้ดูนะ ให้มันตีมา ตีมาเลยเพื่อน skill ตัว C จริงๆด้วยครับ เป็น skill ที่ทำให้เราเป็นอมตะนะ แล้วก็ โคตรเบา แล้วก็ในคลิปที่แล้วครับที่ผมพูดว่าในส่วนของแต้ม rebirth อะไม่สามารถทำอะไรได้ เขาก็บอกว่ามันมีในส่วนของ NPC ที่อัปเกรดอยู่ตรงเกาะหนึ่งนี่ครับผมที่อยู่ตรงนี้นะทุกคน การอัปเกรดครับจะเป็นในส่วนของ EXP gem เงินแล้วก็ damage ซึ่งแน่นอนครับเราต้องอัพในส่วนของ damage มันจะได้เยอะๆนะ ตอนนี้เราอัพมาประมาณ 5-6 แต้มแล้วใช่ไหมก็น่าจะอัพได้ประมาณ 10 แต้มนะครับผมต่อ 1 ช่องนะ ผมก็อัพไปในส่วนของ damage อุ้ยเราสามารถที่จะ reset point ได้ด้วยครับอ้าวอย่างนี้ก็อัพได้แบบอิสระเลยนะครับผมสมมุติเราจะต้องการที่จะฟาร์ม EXP ใช่ไหมผมก็ reset ครับแล้วก็มาอัปเกรดในส่วนของ EXP อย่างนี้เราก็สามารถที่จะฟาร์มได้เร็วกว่าเดิม เพื่อเอาแต้ม rebirth มาใส่ในส่วนของตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นอะไรที่แจ่มแบบมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะทุกคน Evil Eye ดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนครับ ขอไว้ไว้ณที่นี้ด้วยนะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนไปดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย